เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ มาพบกับคู่ที่สองของเรากันเลยดีกว่าวันนี้ โอ้โห เปิดตัวมานะฮะ ดูซิวันนี้เราจะเป็นใครมาเจอกันนะฮะ มาแล้วครับผม นี่ฮะ โอ้โห เอาละครับ ท่านผู้มีเกียรติ ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลาย ตอนนี้คุณกำลังรับชม RineFineTournament นะฮะ คู่ที่สองประจำวันนี้ มาแล้วครับผม จากประเทศไทย บางนาตราดส่งเข้าประกวด พี่มิกกี้ โอ้โห ดูว่าความมั่นใจฮะ เดินขึ้นมาแหม พร้อมเสื้อหนังควายกับ หมวกสีเขียวของเขา นี่ฮะ โอ้โห นี่ตะเบะโชว์ไปหนึ่งที อืมนี่มีรอยสักด้วยเป็นไง นี่ฮะ โอ้โห ขึ้นเชือก นี่ฮะ ความมั่นใจฮะ หรือวันนี้เขาจะ คว้าชัยชนะ แล้วเข้าไปเจอกับพี่บาสได้หรือไม่ที่รออยู่เขาอยู่แล้วนะฮะ โอ้โห ดูว่าคู่ต่อสู้เขาจะเป็นใครในวันนี้ แหม เก่งมาเลยครับ เปิดตัวมานะฮะ อืม ต้องรอรอบกันสักนิดหนึ่งฮะ นี่ฮะ เสียงเพลงบรรเลงล่อง ครับผม เนี่ยนี่ฮะมาแล้ว โอ้โห บิดมาเลยฮะ สิ่งนักบิดของเรา มาฮะ จากประเทศไทยฮะ โอ้ กรมตำรวจส่งเข้าประกวดแล้วจังหวะนี้ มาแล้วครับผม พี่ออมสินของพวกเรานั่นเอง โอ้โห นี่ฮะ บิดมาเลย เงี้ยนเงี้ยนเงี้ยนนะ โอ้โห ไม่ใช่มอไซค์อะ แต่น่าเป็นคนภาค ไม่น่าใช่ฮะ จังหวะนี้ ลงรถมาแล้วฮะ โอ้โห ใส่แว่นดำมาเนี่ยกับเสื้อหนังควาย โอ้โห ขึ้นมานี่ นี่ฮะ หืม กางปีกโชว์ไปก่อนหนึ่งที นี่ฮะ มั่นใจเหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างมั่นใจฮะ ดูซิว่าใครจะเป็นคนเข้าไปชิงแชมป์กันฮะ โอ้โห เอาแล้วครับผม นั่งท่ากันรอนะฮะ ตอนนี้กรรมการ ให้สัญญาณเริ่มได้ มาครับจังหวะนี้จับพี่วิกกี้จับได้มา จับมาก่อนเลย ซูเพกไปก่อนเลยฮะ จังหวะนี้ ไม่ฟังอีลาค่าอีลมมาเปิดก่อนได้เปรียบตลอด ตอนนี้จับลุกขึ้นมา ต่อย ต่อยก่อน ต่อยก่อนจังหวะนี้จะจับดีทีไม่ได้ฮะ พี่สินสวนด้วยหัวเข่า นี่จับมา เข่าสองจังหวะนี้จับยกขึ้นมา จะ powerbomb แต่ไม่ได้ พี่วิกกี้สวนได้ จังหวะนี้พี่วิกกี้จับมาเหมือนกัน จับลุกขึ้นมา จับเอาพี่ออมสินก็แก้ทางได้ แก้กันไปแก้กันมาจังหวะนี้ หาจังหวะกันอยู่ ออมสินจังหวะนี้จับได้ เวียงเด้งเชือกมาจะ clothesline พี่วิกกี้หลบได้ พี่วิกกี้จับเข้าซองเหมือนกัน นี้จับยกขึ้นมาจะ powerbomb แล้วพี่มิกกี้เหมือนจะได้เปรียบนะช่วงแรก นี้ลากมาลากมากลางเวทีก่อนจับขามาศอก จับลุกขึ้นมา นั่งก่อน จิกหัวขึ้นมาจังหวะนี้พี่มิกกี้ จับ ดี ดี ที โอ้โห เอาแล้วก็จังหวะนี้พี่มิกกี้ขึ้นเชือกเส้นที่สาม ตอนนี้ยังไงกระโดดโอ้โหจั่วลมไปหนึ่งทีจังหวะนี้ออมสินกระทืบซ้ำ อันนี้จับลุกขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ เตะเข้าที่ชาร์จอก กระทืบ เดี๋ยวนี้ จับลุกขึ้นมา อย่างไงอัปเปอร์คัตไปที่คาง โอ้โหหัวแดงกันถึงกระสั่น นี่จับลุกขึ้นมา จับมา จะ slam แต่ไม่ได้พี่พิกกี้สวนได้ครับ face first ลงไป เตะเข้าไปที่ชานอก จับลุกขึ้นมา ลุกอีกแล้วบิดไปบิดมาจังหวะนี้ จับมา ดี ดี ที จับลุกอีก ลุกแล้วลุกอีก ไม่ได้นอนสักที อันนี้จับจะ ดี ดี ที อีกแล้วออมสินแก้ได้ ดามด้วยเข่าอันนี้จับเข้าซองเข้าซองมายกไว้ในวันนี้ piledriver ลงมาอืม ตอนนี้หาหามุมไว้ในวันนี้มีออมสินขึ้นเชือกแล้วเซตที่สองนี้กระโดดทิ้งเข่าลงมาโอ้โห เจ็บแล้วพี่มิกกี้กระทืบซ้ำฮะ จะจับลุกจังหวะนี้ ลุกขึ้นมา ออมสินจับเข้าเข้าข้อมาตรงนี้จับมา suplex อืม มีเกียร์โอ้ยถึงก็มึนเตะเข้าไปที่ซี่โครงจังหวะนี้เตะเข้าไปที่กลางหลังอีกทีนึง เหมือนแค้นกันมาแต่ชาติปางก่อนในวันนี้จับล็อกคอเลยล็อกคอจังหวะนี้ อ่าเป็น submission นะจังหวะนี้ล็อกคอพี่มิกกี้ยังไงแก้ทางได้ฮะยังไม่ยอม พี่ออมสินก็เลยจับแบกขึ้นไหลมาอ่ะหมุนหมุนก่อนหนึ่งทีเอามา slam กับ turnbuckle แล้วก็วิ่งมา running power slam ให้จังหวะนี้โอ้โห จุกแล้วพี่มิกกี้ เอาแขนมาฟาดกับเวที จับลุกขึ้นมาอีกไม่ฟังอีลาไข่ลมต่อยไปก่อนเลยตอนนี้จับมา Olympic Slam โอ้โหพี่ออมสินแนะนำล่องไปก่อนเลยฮะจังหวะนี้ เดี๋ยวนี้ไงครับต่อยต่อยก่อนเลยต่อยซัดเข้าไปที่เบ้าหน้าอืมโอ้โหแตกครับพี่มิกกี้แตก โอ้เริ่มมาไม่กี่ทีแค่แตกก่อนเลยฮะจังหวะนี้ พี่มิกกี้ครับยังไงครับอุ้ยสวนได้เหมือนกันฮะพี่มิกกี้ต่อยไปก่อนเลยเดี๋ยวนี้จับมาข้างหลัง จะทำอะไรล็อกขาแต่วันนี้ เหวี่ยงโอ้โห นะพี่มิกกี้ฮะขอขอเก๊กก่อนนะขอเก๊กก่อนขอเก๊กก่อนพี่ออมสินฟื้นตัวมาจังหวะนี้จับได้เวลี่เบลลี่ไม่ได้แต่วันนี้คืนได้แต่วันนี้พี่มิกกี้จับม้วนคืนมา จับลุกขึ้นมาจังหวะนี้ยังไง ต่อยไปก่อนเลยฮะพี่มิกกี้ฮะต่อย แล้วก็เหวี่ยงจังหวะนี้เอาเลยฮะได้ดำร่องแล้วจังหวะนี้มิกกี้จับลุกขึ้นมาแต่พี่ออมลุกขึ้นมาจังหวะนี้ จะใส่ท่าครับตรงนี้แบกขึ้นไหลมาแล้ว ใส่ท่าครับ จี ที เอส Go to Sleep โอ้โหเข่าไปที่หน้าเต็มๆยังไงอะพี่พิกกี้ ขึ้นเชือกเส้นที่สามก่อนเลย จะใส่ท่าไม่ตายหรือเปล่า มาแล้วครับผม ท่าไม่ตายพี่พิกกี้ตรงนี้ กระโดดขาคู่ตรงนี้ขาคู่ย่ำย่ำลงไปที่ชานอกตัวนี้นับจับกดไม่ได้ฮะโอ้ติดเชือกติดเชือกพี่ออมสินดีดออกมาตรงนี้ พี่ออมสินนะสวนได้ฮะจังหวะนี้ฟาดลงไปกับพื้น เอาแล้วพี่ออมสินก็จะใส่ท่าไม่ตายเหมือนกันเรียกพี่มิกกี้ลุกขึ้นมาจังหวะนี้เตะไปก่อนเลยแล้วก็ Shining Wizard โอ้โห เข้าไปที่หน้าหัวเข่าหัวเข่า เข่าแรงน้ำใจเอ้าติดเชือกเหมือนกันโอ้โหต่างฝ่ายต่างติดเชือกฮะ ไม่ได้ไม่ได้จับกดกันทั้งคู่จังหวะนี้ก็เข่าสวนไปอีกทีนึง มันต้องย้ำที่แผลด้วยว่ากระทืบ ยังไงฮะโอ้โห จับขามาอย่างนี้เอ้าพี่บิกกี้สวนได้ถีบเข้าไปที่หน้าก่อน วิ่งมาจังหวะนี้จะจับสแลมไม่ได้ฮะพี่ออมสินสวนได้อืม ทิ้งลงมาจังหวะนี้ ยังไงกระทืบซ้ำไปที่แผลเดิมฮะจังหวะนี้จับลุกขึ้นมาเข่าอีกโอ้โห ย้ำฮะต้องย้ำย้ำแผลเดิมฮะจังหวะนี้พี่ออมสินจะจับ จับได้จังหวะนี้ยกขึ้นมา powerbomb อีกทีนึงโอ้โห แข็งแรงฮะจังหวะนี้ ส่งตรงจากข้างในฮะ วันนี้จับลุกขึ้นมา เตะเข้าไปกลางหลัง จับกดเลยฮะกับการนับหนึ่ง สองได้แค่สองเท่านั้นเลยฮะ พี่มิกกี้ยังทนได้ฮะ โอ้โหพี่ออมสินนี่ถึงกับเท้าเอวฮะโอ้โห เหนื่อยนะจังหวะนี้กระทืบเลย กระทืบ วันนี้จับลุกขึ้นมา จับบิด บิดให้ลุกขึ้นมาจังหวะนี้ ยังไงครับ headbutt โอ้โหซ้ำแผลเดิมตลอดฮะพี่ออมสิน ซ้ำแผลที่แตกนะฮะในวันนี้พี่ออมสินต่อยต่อยมาจากนี้ได้ครับ Olympic Slam รอบที่สองฮะนำร่องอีกแล้วฮะ ยังไงครับพี่มิกกี้จะทนได้หรือเปล่า พี่ออมสินลากครับลากมากลางเวทีจับกดก่อนเลยกลับการมาแล้วครับนับหนึ่ง สอง และยังครับโอ้โห พี่มิกกี้ยังทนได้อยู่ฮะ โอ้พี่ออมสินยังไม่อยากจะเชื่อเลยฮะจังหวะนี้ เอาละครับผมพี่ออมสินจะใส่ท่าไปตายฮะ เดี๋ยวพี่มิกกี้ลูกก็ถีบจังหวะนี้มาแล้วใช้นิ่งบริษัทขุนเข่าไร้น้ำใจ โอ้โหเข้าไปที่หน้าจังหวะนี้ซ้ำอีกทีนึงได้กดแล้วจังหวะนี้นับหนึ่ง สองและสามหรือเปล่าโอ้โหยังครับ พี่มิกกี้ยังอะยังอยู่ครับ โอ้โห พี่มิกกี้ยังอึดถึกทนนะเดี๋ยวนี้ อ่าเหตุการณ์นี้คล้ายๆคู่แรกฮะคู่แรกพี่บาเขาอึดอย่างนี้เหมือนกันฮะดูที่ว่าพี่มิกกี้จะสวนกลับได้หรือเปล่าถีบแล้วฮะจังหวะนี้ได้สวนกลับหรือเปล่าเดี๋ยวนี้จับหลังมาแล้วก็ อุ้ยยังข้ามตัวจะไปกดได้กดโอ้แต่ติดเชือก ติดเชือก ไม่ได้แล้วจังหวะนี้พี่พิกกี้จับลุกขึ้นมาได้สวนทีต้องสวนยาวๆครับจังหวะนี้จับยกขึ้นมาเอาแล้วครับผมจะใส่ท่าเหมือนกัน จังหวะนี้ จี ที เอส โอ้โห go to sleep อันนี้หลับ หลับหรือเปล่าครับจังหวะนี้พี่พิกกี้ลากมาก่อนลากมากลางเวทีจับกดนะดูจะเหมือนพี่บาสก่อนจังหวะนี้จับกดนับนับหนึ่ง สองโอ้โหได้แค่หนึ่งครับพี่ออมสินยังทนได้ยังทนได้อยู่ฮะโอ้โหพี่พิกกี้ยังไม่อยากจะเชื่อสายตาไม่อยากเชื่อสายตา โอ้โห ว่าภาพตรงหน้า เป็นความจริงไม่ใช่ฮะจังหวะนี้ พี่มิกกี้ใส่ท่าไปตายฮะจังหวะนี้กระโดดขาคู่ขาคู่ได้ฮะจังหวะนี้จับกดเลยฮะจับกดพี่ออมสินนะนับหนึ่ง สองและสามหรือเปล่าโอ้โหยังอยู่ครับพี่ออมสินยังอยู่เหมือนกันยังถึกเหมือนกันนะโอ้โห พี่มิกกี้ไม่ฟังอีลาใครหรอกมาออกนอกเชือกจังหวะนี้กระโดดมาอืมทิ้งตัวลงไป อ่าครับวิ่งมาจังหวะนี้กระโดดทิ้งศอกอีกโอ้โหซ้ำฮะพี่มิกกี้กระทืบซ้ำ ต้องซ้ำเรื่อยๆจังหวะนี้ไม่งั้นไม่ได้จังหวะนี้เหวี่ยงลงมา จะ headbutt โดนศอกก็จังหวะนี้พี่ออมสินดามด้วยศอก จับมาจังหวะนี้ belly belly overhead suplex โอ้โห เข้าสองกันจังหวะนี้เอ้าลากมา ลากมากลางเวทีจับกดนะฮะ ยังไงครับนับหนึ่ง สอง และยังครับโอ้โหพี่มิกกี้ยังทนได้อยู่อะ พี่ออมสินไม่ฟังอีลาค่ายลมเตะไปก่อนเลย จับลุกขึ้นมาอีก บิดขึ้นมา เอาแล้วครับผมเดี๋ยวนี้ ต่อยก่อนเลย จะ headbutt โดนพี่วิกกี้สวนได้ครับชกไปที่ท้องวิกกี้จับมาขึ้นบ่าอีกแล้วฮะ go to sleep หรือเปล่าไม่ใช่ฮะเป็นลูกเตะมหาปลัยฮะ กระทืบซ้ำ โอ้โหยังอยู่กันจังหวะนี้พี่ออมสิน อ่าครับ พี่วิกกี้เหวี่ยงไปจังหวะนี้เข้า turnbuckle จะวิ่งใส่แต่พี่ออมสินดามที่สองจังหวะนี้ จับมาเอ้า รวบกดหรือเปล่าไม่ใช่ฮะจังหวะนี้จับมาโยกมา powerbomb โอ้โหแข็งแรงจริงฮะ จับลุกขึ้นมาดามด้วยเข่า โอ้โหซ้ำแผลเดิมฮะพี่กี้ยังอึดอยู่ฮะในวันนี้พี่ออมสินต่อย clothesline จับลุกขึ้นมาอีก ยังไม่พอใจนี่จับมา belly belly overhead suplex โอ้โห เอาละครับผมพี่ออมสินทำไงเอาแขนฟาดกับเวที ลากมา ลากมากลางเวทีก่อน จับกดเลยฮะจังหวะนี้กรรมการนับหนึ่ง สองโอ้โหยังอยู่ครับพี่พิกกี้ ยังอยู่ครับ โอ้โห ยังไงครับ พี่ออมสินนะเข้ามุมจังหวะนี้เอาเรียกให้พี่มิกกี้ลุกขึ้นมาครับ เรียกให้พี่มิกกี้ลุกขึ้นมายังไงฮะจังหวะนี้พี่ออมสินวิ่งมา spear ครับโอ้โห spear เลยฮะ โอ้จังหวะนี้พี่มิกกี้ ดูว่าจะจบเหมือนคู่พี่บาสหรือเปล่าครับพี่พี่บาสก็จบด้วย spear จังหวะนี้พี่ออมสินจะจบด้วย spear เหมือนกันหรือเปล่าแต่การมาครับนับหนึ่ง สองและสามจนได้ครับโอ้โห เป็นพี่ออมสินนะ พี่ออมสินของพวกเราฮะ โอ้โหเข้าไปรอชิง เข้าไปรอชิงแชมป์เป็นคนที่สองฮะจังหวะนี้ โอ้โห ต่างฝ่ายต่างมีท่าไม่ตายใส่กันทั้งคู่ฮะ ผัดกันไปผัดกันมาฮะอึดด้วยกันทั้งคู่เหมือนกัน แต่ฉากจบฮะเป็นพี่ออมสินฮะใช้ท่า spear โอ้โหเหมือนยืมมาจากพี่บาสฮะเห็นพี่บาสทำคู่แรกเลยทำตามหรือเปล่าฮะ โอ้โหแต่ ทำตามหรือเปล่าไม่รู้แต่ได้ผลนะ โอ้โหทำให้เขาเป็นผู้ชนะเหมือนกันฮะ เข้าไปรอชิมชิงก่อนเลยฮะเป็นคนที่สองฮะโอ้โห
このままでいいか、なんか未来は未来の風が吹きそうだね。始まりの空は未完成。